หืม เฮ้ กูมีสองบิน double บิน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โคตรอภิมหากาพย์ดับเบิลบินแอร์ไลน์
มาช่วยแล้วเพื่อน แฟงแฟนเองจ้า
หากคุณกำลังประสบปัญหาในการเอาเครื่องขึ้นแล้วฆ่าศัตรูไม่ตายไม่รู้จะต่อยังไงวันนี้ผมมีข้อเสนอมาดับเบิลบิน
เรื่องการบินไว้ใจจ่าเพราะขนาดช่อง ติ๊กต็อก จ่ายังบิน
กล่าวสวัสดีผู้โดยสารทุกท่านตอนนี้คุณกำลังนั่งอยู่ในนกแสกแอร์ไลน์เครื่องเก่าชิบหายแต่คุณจะไม่ตายเพียงลำพังเพราะกัปตันก็ตายไปกับคุณด้วย
โอ้โหขนาดกัปตันมันยังเอาชีวิตตัวเองไม่รอดอ่ะ
ขออภัยนะครับสายการบินของเราไม่อนุญาตให้นำสุนัขขึ้นเครื่องครับ
เออสุนัขในปากเพื่อนผมสามารถเอาขึ้นได้ไหมครับ
สายการบินของเราในวันนี้พัฒนาขึ้นแล้วนะครับจากแต่ก่อนมีบินเที่ยวเดียวตอนนี้มีบินสองเที่ยวครับ
เออแล้วถ้าเที่ยวสองตกล่ะ
<laughs> ก็เตรียมตัวไปเซให้โยมบาลได้เลยจ้า
เอ็ง
เฮ้ย กัปตันลองเครื่องหรือยังแป๊บนึงนะทดสอบเครื่องก่อน
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ชนอะไรอ่ะ
เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับกัปตันสงสัยชนหมามั้งครับหมาบ้านป้างบินอยู่บนฟ้าหรือไงวะ
สายการบินของเรายินดีให้บริการและพร้อมบริการท่านเสมอไม่ว่าท่านต้องการที่จะแวะเซเว่นหน้าปากซอยทางเราก็พร้อมที่จะปักหัวลงทันที
เฮ้ยโชเฟอร์เออแวะบ้านโคกยีโดยให้หน่อยสิแป๊บนึง
โอเคครับผมจัดไป สายการบินของเรามีนโยบายในการบินลัดป่าทำให้คุณสามารถถึงที่หมายได้เร็วขึ้น
ที่หมายที่ว่านี่นรกปะเพื่ออะไร มึงทำเพื่อ
แล้วแล้วท่านก็ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย มั้งนะ
หากท่านต้องการสายการบินที่การบินนั้นรอบคอบบินทุกรอบตายทุกคนตายเถอะครับเพื่อคนที่คุณรักอันนี้สายการบินหรือประกันชีวิตวะเนี่ยเสียงเสียง